วัตถุดิบครับ มาดูฝั่งทะเลดองนะผมก็จะมี เอ่อหอยนางรม ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะผม ชุดเล็กสี่สิบบาทสี่สิบบาทก็หนึ่งกล่องนะผม ก็จะมี กุ้งดองน้ำปลา
ได้นะครับ
แล้วก็แซลมอนดองน้ำปลานะผม น้ำยำยั่วๆนี่ดีครับ ปูม้า
โฟไหมคะ
นี่ ปูม้านะผมสามตัวหนึ่งร้อยบาท
ก็ทยอยใส่เข้าไป
สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวทุกคนครับผม วันนี้บ่าวนิพนธ์พา เอฟ ซี มากินร้านนี้เลยผม กับ ร้านยำแซ่บ HEE กระดกนะผม พากินยำแซ่บๆเหมือนเดิมนะครับเมนูก็จะประมาณนี้เลยนี่มีเล็บมือนาง กุ้งสด กุ้งลวก แมงกะพรุนไข่แดงเค็ม ปูม้ายังสามตัวหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ
ของแนนได้ยังคะ
ไอ ของแนนได้ไหม
สั่งยำวุ้นเส้น แยกน้ำ
นี่หกสิบบาท เนี่ยลูกค้าก็จะสั่งไว้แล้วก็ไปเดินเล่นในตลาดก่อนนะครับ ครับรับของฝั่งนู้นแล้วก็จ่ายตังค์ฝั่งนู้นก็ได้
แซลมอนกุ้งปลาร้าไหมจ๊ะ
แซลมอนกุ้ง
แป๊บนึงนะคะ ไม่ได้จดใช่ไหมคะ
คิวนี้ก็จะเป็นยำมาม่านะครับ
มาไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยค่ะ
ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code จ่ายได้เลยนะเดี๋ยวพาไปดูเมนูก่อนนะ ปูม้า ปูม้ากุ้งสด นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี ปลาไข่ทอดเหมือนเดิมนะผมเนี่ย ร้านเดียวกันนะผมวันนี้มีตัวผู้ด้วยนะ จานละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง <laughs> ทอดทอด ตอนนี้รอลูกค้าอยู่นะครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์ไปกินไปเที่ยวด้วยนะแล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกับร้านยำแซ่บheeกระดกครับผมพิกัดตลาดนัดสุวรรณภูมินะแล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ